แม่จะไปไหน ไปรถนั่นบอก จะไปโรงพยาบาลหรือไปรถ คิดเงินดอกปะ ค่อย
นั่งหน้าได้ไหม
นั่งหลังแล้วแม่ค่อยกระเทิบออกครับแม่ขออนุญาตส่งหน้าโรงพยาบาลตรงนี้นะ
ค่ะตรงนี้ ค่ะตรงนี้ได้เลย
ทางเดิมนะครับ
ค่ะ
ในโรงครับ
ดูหน้าหน่อย
ครับผมเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมเปิด แม่จะไปไหน ไปรถนั่นบอก จะไปโรงพยาบาลหรือไปรถ
ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นี่บอก ไปโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นี่บอกครับเอาเดี๋ยวผมไปส่งให้ เห็นโบกรถนะ แม่ปิดร่มก่อน โบกรถผมก็เลยนึกว่าจะไปรถนั่น ผมก็คิดเงินดอกปะ ค่อย
นั่งหน้าได้ไหม
นั่งหลังแล้วแม่ค่อยกระเทิบออกครับแม่ ถูกต้องครับแม่กระเทิบพี่ครับ กระเทิบไปเลยโอเคบอกมันใหญ่อยู่ครับแม่ ส่งหน้าประตูโรงพยาบาลนะครับแม่ ไป
แม่ไปถอนฟัน
โอ้ไปถอนฟัน
แม่80 ปีแล้ว
ครับแม่
ขอให้มีความสุขความเจริญนะลูกนะ
ครับ <laughs> แม่เดินมาจากไหนแล้วครับแม่
ข้างในซอย
อ๋อในซอย
ชยางกูลซอย2
เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งหน้าโรงพยาบาลตรงนี้นะ
ค่ะตรงนี้ ค่ะตรงนี้ได้
ทางเดิมนะครับ
ค่ะ
ขยับมาครับ ลงเหมือนเดิม โอเคในโรงครับ
ดูหน้าหน่อย
ครับผมเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมเปิด ผมไม่ค่อยผ่านในซอยชานหรอกผ่านแต่ดึกๆ <laughs> ขอบคุณครับคุณแม่ครับสุขภาพแข็งแรงครับแม่ครับ แม่จะไปไหน ไปรถนั่นบอก จะไปโรงพยาบาลหรือไปรถ คิดเงินดอกปะ ค่อย
นั่งหน้าได้ไหม
นั่งหลังแล้วแม่ค่อยกระเทิบออกครับแม่ขออนุญาตส่งหน้าโรงพยาบาลตรงนี้นะ
ค่ะตรงนี้ ค่ะตรงนี้ได้เลย
ทางเดิมนะครับ
ค่ะ
ในโรงครับ
ดูหน้าหน่อย
ครับผมเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมเปิด